วันทยา พุทธ ยกอกอัพ เรียก อาวุธ ลำดับต่อไปเป็นพิธี บวงสรวง สังเวยนะครับด้วยเครื่องสักการะ เรียนเชิญท่านผู้การจุด ธูปเทียนนะครับเครื่องทองน้อย และมอบพวงมาลัยถอดหมวกครับ ระหว่างนี้ ครับระหว่างที่ทำพิธี จะ สักการะด้วยเพลง สมเด็จย่าครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้เกษียณครับ